I don't think that I'm being that selfish right now. You said yourself you'd be breaking every vow. I can understand you're tired of this town, and I'm not saying that we have to settle down now. Just.
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ByBoat Channel นะครับสำหรับวันนี้ อุปกรณ์แคมปิ้งที่เราจะมารีวิวกันนะครับเป็นอุปกรณ์ที่จำเป็นไหม ถามว่าจำเป็นไหมไม่มีก็ได้ แต่ถ้ามีก็ดีนะครับผม นั่นก็คือตะเกียง Coleman 290A นะครับ เป็นตะเกียงน้ำมันสองไส้นะครับแล้วก็ มาจาก ประเทศอเมริกานะครับซึ่งสีเขียวเนี้ยเขาจะวางขายในญี่ปุ่นนะครับ แถมมากับเคสตะเกียงพร้อมเลยนะครับ ราคาจะอยู่ที่น่าจะ 5,500 นะครับพร้อมเคสนะครับซึ่งถ้าเกิดเป็นรุ่นที่ไม่มีเคสเนี่ยซื้อเคสแยกก็น่าจะประมาณ 900 ถึง 1,000 บาทนะครับ เรามาดูหน้าตาของ ตะเกียง Coleman 290A นี่หล่อเหลานะครับ หน้าตาหล่อเหลาเอาการมาก สีเขียวคลาสสิกนะครับ ตอนแรกก็ว่าจะซื้อแบบไส้เดียวนะครับ ไปไปมาๆเพราะว่ากลัวที่มันเป็นสองไส้แล้วมันจะใช้งานยากจุดยากอะไรเงี้ย แต่หลังจากที่ได้ลองแล้วก็ไม่ต่างกันนะครับจุดง่ายเหมือนกันไม่ต่างกันเลยแล้วก็ ความสว่างเนี่ยสว่างกว่าไส้เดียวแน่นอนนะครับ ก็คือ1เต็นท์เนี่ยดวงเดียวอยู่เลยนะครับสว่างครอบคลุมแน่ๆก็คือ5ตารางเมตรเนี่ยเห็นแน่นอนนะครับแล้วก็ วิธีการใช้ก็เหมือนตะเกียงทั่วไปนะครับ ขั้นตอนแรกก็เติมน้ำมันเปิดฝาจุกตรงนี้นะครับแล้วก็เติมน้ำมันลงไป ความจุน่าจะประมาณ900กว่าซีซีนะครับเกือบลิตร จากนั้นก็ทำการหมุนวาล์ว แล้วก็ปั๊มลมให้ตึง ตอนจุดครั้งแรกอะครับ ผมก็เวอร์เหมือนกันนะว่าเฮ้ยทำไมมันติดช้าจังว่าอะไรเงี้ยพอมาสังเกตดูที่เจ้าตัวเนี้ย ที่มันจะมีรูปไฟอยู่อะ เราไม่ต้องหมุนทีละน้อยนะเราหมุนตอนที่เราไฟไปรอแล้วเนี่ยเราหมุนไปถึงจุดที่มันเป็นรูป ไอ้ดวงไฟนี่เลยนะครับมันก็จะเป็นจุดที่แบบจุดติดได้พอดีอ่ะ เดี๋ยว ข้อควรระวังของตะเกียงรุ่นนี้นะครับก็คืออย่าไปจับสัมผัสเรื่องของโป๊ะ แล้วก็ด้านบนนะครับแม้กระทั่งน็อตนี่ก็ห้ามจับนะครับวันแรกมาผมก็โดนเลยก็เป็นรอยน็อตเลยครับรอบเลย ร้อนมากร้อนแบบไม่คิดว่ามันจะร้อนขนาดนี้ร้อนมากๆเลยอ่ะยิ่งกว่าไฟอีกอ่ะ แล้วก็เรื่องการกระแทกถ้าเกิดไปกระแทกหรือว่าไปโดนไส้มันนะครับไส้มันก็จะร่วงกาวเลยเพราะว่ามันก็เป็นเหมือนแบบ เหมือนขี้เถ้าอะครับ ซึ่งบอบบางมากแนะนำก็ใส่เคสตลอดแต่ส่วนตัวผมไปทริปหนึ่งนะแล้วก็จุดเล่นที่บ้านหลายทีก็ ไส้ก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าเราใส่ไว้ในรถตลอด เดี๋ยวจะมาจุดให้ดูกันในตอนกลางวันเนี่ยนะฮะ ตอนนี้ผมปั๊มลมเข้าไปเรียบร้อยแล้วเติมน้ำมันเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมจะมาจุดให้ดูว่า ลักษณะการจุดมันเป็นยังไงแล้วก็เดี๋ยวจะอินเสิร์ตภาพตอนกลางคืนให้ด้วยว่าความสว่างเนี่ยมันขนาดไหนส่วนเรื่องสเปคก็จะลงเป็นเสียงให้นะครับ ก็สามารถติดตามรับชมกันได้เดี๋ยวผมจะลองจุดให้เลยนะครับ ก็ การจุดนะครับเหมือนกับจุดเตาน้ำมันเลยนะครับ ผมขออนุญาตเอาด้านนี้มาไว้ตรงนี้ก่อนจะได้เห็น เอาไฟไปรอเหมือนเดิม เอาไฟไปรอนะครับไม่ใช่เปิดน้ำมันก่อนนะเอาไฟไปรอแล้วก็ บิดมาจนถึงจุดที่มันเป็นรูปดวงไฟนะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็คือ รอให้ท่อส่งน้ำมันมันร้อนนะครับพอมันร้อนได้ที่ปุ๊บอะไอ้เปลวไฟมันก็จะกลายเป็นแสงสว่างนะครับ นี่เรียบร้อยแล้ว ก็สามารถเร่งหรี่ได้ นี่หรี่สุดก็ประมาณนี้แล้วก็เร่งก็ อย่างนี้นะครับก็คือตอนกลางวันเนี่ยมันอาจจะดูไม่สว่างหรอกครับเพราะว่าแสงสว่างมันมากแต่ถ้าเกิดเป็นตอนคืนเนี่ยดวงเดียวอะเหมือนเราเปิดไฟเลยนะครับ เหมือนเราเปิดไฟแบบดวงใหญ่ๆดวงหนึ่งเลยแล้วก็แสงของมันเนี่ยครับ ส่วนใหญ่คนที่เล่นตะเกียงเนี่ยเขาชื่นชอบในความนวลความ warm light ของแสงตะเกียงนะครับเพราะว่า มันเป็นแสงที่หลอดไฟ เบอร์ไหนก็เทียบไม่ได้นะครับ ซึ่ง เสน่ห์ของมันอีกอย่างหนึ่งก็คือ เสียง ของน้ำมันที่ฉีดออกมาเนี่ยเป็นไอเนี่ย เสียงมันจะแบบ เดี๋ยวผมจะให้ฟังเสียงนะแบบชัดๆเลยนะครับ เลยครับแล้วถ้าเกิดเราไปคิดสภาพไปป่าเงียบๆแล้วมีเสียงตะเกียงแล้วก็มีแสงที่มันไม่ค่อยจะนิ่งนะครับแสงแบบอาจจะแบบ มีวูบวาบนิดหน่อยเนี่ยมันมองว่าเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งแต่ไม่ใช่ว่าวูบวาบเยอะนะถ้าวูบวาบเยอะนี่ต้องไปซ่อมแล้วนะครับ ส่วนเรื่องการดูแลรักษาก็ไม่มีอะไรมากครับก็ ถ้าเกิดน้ำมันมันเก่ามากก็เทออกเติมใหม่นะครับ ส่วนการเติมน้ำมันเนี่ยครั้งแรกควรจะเติมสัก2กระบวยครึ่ง กระบวยโคแมนนะครับก็อย่าเกินนั้น นี่เติมมา2กระบวยครึ่งนี่ จุดมานานมากแล้วนะก็ไม่หมดสักทีครับก็ค่อนข้างประหยัดน้ำมันเหมือนกัน แล้วก็ข้อควรระวังถ้าเกิดมีเด็กก็คือหาเสาตะเกียงที่มันสูงๆ แขวนนะครับเพราะเดี๋ยวนี้เสาตะเกียงเตี้ยก็มีสูงก็มีนะครับมีให้เลือกใช้ 1เต็นท์ควรจะมีสัก1ดวงนะครับ นี่ผมก็คิดว่าน่าจะไปโดน North Star อีกตัวหนึ่งนะครับเพราะว่า ตอนแรกก็ไม่ได้ชอบอะไรมากพอเห็นของจริงพอได้จุดแล้วเนี่ย แม่งฟินมากเลยครับทุกคนนะครับ ส่วนตัวนี้หาซื้อได้ที่ไหนนะครับก็ตามร้านขายอุปกรณ์แคมปิ้งทั่วไปนะครับหรือ Outdoor Style นะครับก็มีนะครับแต่ก็ต้องถามก่อนเพราะบางทีของจะเข้ามาเป็นช่วงๆแล้วก็จะหมดนะครับถ้าของหมดนี่ก็อาจจะต้องรอนานนิดนึงนะ ก็จะเข้ามาเป็นล็อตๆนะครับ ส่วนเวลาเราจะดับไฟเราก็ หมุนวาล์วกลับมา ดับแล้วก็ไม่หายร้อนนะครับต้องระวังตรงนี้นะครับร้อนมากนะครับจับไม่ได้นะครับ จับได้ส่วนเดียวก็คือหูนี่กับตัวฐานนะครับ แล้วเดี๋ยวเรื่องไส้เนี่ยครับ ไส้ของรุ่น 290A เนี่ยก็จะใช้เป็นเบอร์ 20 เบอร์ 21 นะครับเป็นไส้ของโคแมนนะครับ หรือจะใช้ไส้ของอย่างอื่นก็ได้เหมือนกันแต่ว่าผมชอบอะไรที่มัน ตรงรุ่นนะครับและไส้โคแมนก็ค่อนข้างทนมากๆเลยนะฮะ ควรจะติดไว้ใต้ฐานเนี่ยเขาจะมีที่ว่างอยู่เราก็สามารถเอาไส้ใส่ไว้สัก ชุด2ชุดนะครับ เพื่อเวลามันขาดมาจะได้ไม่ต้องไปเดือดร้อนคนอื่นเขามากนะครับ ก็ควรจะเตรียมไปให้พร้อม ส่วนตัวผมมองเรื่องการให้คะแนนของเจ้าตัวนี้ผมให้10เต็ม10เลยอารมณ์ล้วนๆนะครับเป็นของที่ซื้อด้วยอารมณ์นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ เก็บไว้ไม่เสียหายนะครับ อนาคตอาจจะมีราคาขึ้นได้ ซึ่งเดี๋ยวนี้ตะเกียงโคแมนรุ่นเก่าๆก็หลักหมื่น 20,000 30,000ก็มี
ตะเกียง Coleman JP Lantern with Case รหัส JVSN 290A 740J
I don't think that I'm being that selfish right now.
เป็นตะเกียง น้ำมันสองใส้ ถังสีเขียวสวยงาม ที่ Coleman Japan ให้
You said yourself you'd be breaking every vow.
โรงงาน ที่ USA ผลิตเพื่อเอาใจชาวญี่ปุ่นโดยเฉพาะ ให้ความสว่าง 300 CP
I can understand you're tired of this town,
หรือ 190 วัตต์ ถังน้ำมันบรรจุ 940 cc
and I'm not saying that we have to settle down now.
มาพร้อม hard case กันกระแทกน้ำหนัก 1.8 กิโลกรัม เป็นยังไงกันบ้างครับกับการนำเสนอการรีวิว
Just remember
เจ้าตะเกียง 290A ตัวนี้
we could have been stardust, same world but without us.
ผมเชื่อว่าอาจจะทำให้ทุกๆ ท่าน ตังในกระเป๋าหวั่นไหวกันก็เป็น ได้นะครับ
Something made us find each other out there,
และผมรับ ประกันได้เลย ว่า ถ้าได้ ลองเข้ามาเล่นตะเกียงน้ำมันแล้ว
made us realize we're more than just stardust.
จะไม่มีคำว่าตัวสุดท้ายอย่าง แน่นอนครับ
Ignore this fact if you must, to do what your dreams are telling you to do. And I'll be out there looking for someone like you.
Stardust, stardust. Ooh, yeah. I'm the lazy one, so I guess I should have known.
ในคลิปต่อไปเราจะมารีวิวอะไรให้ท่านผู้ชมได้ชมกันอีกนะครับ ก็ยังไงฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง ByBoat ด้วยนะครับ รับรองว่ามีอีกเพียบเลยให้รอติดตามกันนะครับผมมีอีกน่าจะอีกประมาณ 20-30 อย่างนะครับ ที่จำเป็นและไม่จำเป็นในแคมปิ้งของเรานะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับ ขอบคุณครับ
We could have been stardust, same world but without us. Something made us find each other out there, made us realize we're more than just stardust. Ignore this fact if you must, to do what your dreams are telling you to do. And I'll be out there looking for someone like you. You, you, you. Hey, I don't think you're supposed to go. Or maybe I'm just too slow. We should just leave together. We could have been stardust, same world but without us. Something made us find each other.